ครับ สวัสดีครับ ก็ผมนะครับ ชื่อนิวนะครับผมก็ทำช่องของตัวเองนะครับ ชื่อว่าช่อง New Chill Chill นะครับผมอันนี้ก็เป็น EP แรกเลยก็ว่าได้ ที่มาก็ New Chill Chill ก็ผมอยากทำอะไรที่มันแบบก็ชิลๆสบายๆ มีแบบเป็นสาระบ้างเฮฮาบ้างก็แล้วแต่ที่เราจะไปทำคอนเทนต์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ ถามว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของการทำ YouTube ไหม จริงๆมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับ ก่อนหน้านี้เคยทำ YouTube กับเพื่อนมาเป็นช่องเกี่ยวกับรีวิวเทควันโด ก็คือผมเคยเล่นเทควันโดมาก่อนนี้ก็คือไปทำกับเพื่อน ถ้านึกภาพไม่ออก เดี๋ยวผมพาไปดูครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทควันโด
สวัสดีครับ โมไปเรื่อย
โมไปเรื่อย ตอนนี้เราก็จะมาอยู่กัน
ครับนั่นก็เป็นเมื่อก่อนที่เคยทำมากับเพื่อนก็ทำแบบขำๆสนุกๆไม่มีอะไรมาก เพราะว่าแบบเราก็ชอบในกีฬานี้อยู่แล้วก็เลยลองมาทำกันเลยครับชื่อช่องตอนนั้นก็คือเทควันโดโมไปเรื่อยนะครับผมส่วนตอนนี้ผมก็มาทำเองแล้วก็เลยอยากลองดูทำแบบในตามที่แบบฉบับเราสไตล์เราอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะมีแขกรับเชิญบ้างอะไรบ้างไปที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีแบบผู้ติดตามไปถ่ายทำกับผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
กวางค่ะ กวางค่ะ
อันนี้ตังๆครับผมลูกชายเลยนะเนี่ยอันนี้ สำหรับ EP แรกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิลกันที่ไหน ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาชิลกันที่สนามกอล์ฟสนามกอล์ฟที่ไหนนะครับผม
Top Class ค่ะ สนามกอล์ฟ Top Class
ทำไมต้องมาด้วยครับ
วันนี้เราจะมาซ้อมไดกอล์ฟกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปออกรอบเดือนมีนา ก็เลยต้องมา ซ้อมสักนิดนึง
เดี๋ยวเราจะไปดูลีลาของคุณกวางกันนะครับว่าการหวดกอล์ฟจะเป็นยังไงกัน สนามกอล์ฟอันนี้ก็จะอยู่ที่ถนนกาญจนานะครับผมเส้นกาญจนา มันจะอยู่ตรงข้างๆเต็นท์รถมือสองใช่ไหม อยู่ข้างๆเต็นท์รถ
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างๆเต็นท์รถมือสอง
ข้างใน
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอยู่ที่ไหนกันนะครับ ก็นี่นะครับมันจะอยู่ทางเส้นถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ขาที่จะออกไปเส้นบรมราชชนนีวิทุยลิ้นพัน นั่นแหละครับก็ มันจะอยู่ซอย อะไรอะเต้นรถชื่ออะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราต้องหาดูทางเข้าว่าอยู่ตรงไหน มัน
ใช่แล้ว
ต้องเลยอันนี้ก่อนเลยบาติก้าก่อนคราวที่แล้วผมมาผมก็เลยนะครับนี่ครับนี่ครับป้ายสนามกอล์ฟ เห็นไหมครับซ้ายมือ ท็อปคลาส เลี้ยวเข้าไป ฟ้า คือถ้าคนไม่ชำนาญหรือว่าไม่รู้จักจริงๆก็จะไม่รู้เลยว่าในนี้มันมีสนามไดกอล์ฟอยู่อันนี้ก็เป็น เต็นท์รถมือสองนะครับ หลายแบรนด์เลยหลายยี่ห้อเลย โอเคครับแล้วก็เข้ามาถึงในสนามไดกอล์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับบรรยากาศรอบๆก่อน นี่สนามไดร์กอล์ฟใหญ่ใหญ่อยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง ลงถุงกอล์ฟก่อนนี่จุดลงถุงกอล์ฟนะครับ นี่จอดตรงนี้ก่อนนี่จุดลงถุงกอล์ฟคราวที่แล้วคุณกวางเขาลืมไว้ไม้หนึ่งนะครับเราต้องมาเอาไม้คืนด้วย
จอดเลย
โอเคครับตอนนี้ เดี๋ยวให้พนักงานเอาถุงกอล์ฟลงก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อน โอเคตอนนี้เราก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูความพร้อมของนักกีฬาเราก่อน นักกีฬาครับพร้อมไหมครับ หันเอานั้นหันมาดูกล้องหน่อยดิ นี่ดูเป็นไง โอ้โหรองเท้าเป็นไงอุปกรณ์เสื้อผ้าพร้อม เดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับ
ไปตรงไหนอ่ะพี่ต้อง
นี่สนามได นะครับ อยู่เลนไหนอ่ะ ฮัลโหล กลาง อยู่เลนไหนอ่ะ นี่ครับ นี่ครับนี่เขาก็มีอาหารเครื่องดื่ม พร้อมนะครับ นี่ แต่มันจะมีเครื่องดื่มของโปรดผมอยู่แหละ รู้ๆกันอยู่ โอเคครับนี่นะครับเตรียมได้ครับ สามถาดกีฬาเราพร้อมแล้วต้องวอร์มก่อนไหมครับเนี่ย ต้องวอร์มไหมครับ ต้องวอร์มไหม เดี๋ยวเรามารอดูลีลาของคุณกวางนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ดูลีลาดูลีลาเตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้ว นี่เป็นไงเป็นไง นี่วอร์มก่อนอันนี้วอร์มอันนี้วอร์ม อันนี้วอร์มก่อนนี่ พร้อมครับพร้อมครับมาดูครับตีโดนไหมเนี่ย ตีโดนไหม ไม่โดนนิ่มๆไปนิ่มๆนิ่มๆไปนิ่มๆ ลูกสองเดี๋ยวดูลูกสองโดนป่ะ นี่ขูดพื้นไปหน่อยนึงนะ นี่สวยงามสวยงามเป็นไง โอเคครับในระหว่างที่คุณกวางเขากำลังซ้อมไดกอล์ฟอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ชื่อช่องผมคือ New Chill Chill นะครับ นี่มันก็ต้องให้ชิลอย่างนี้ เนี่ยชิลไปดิ โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับตอนนี้สู้ป่ะครับได้อะไรมาครับวันนี้ตอนนี้ได้ อะไรบ้างจากที่เราหวดกอล์ฟมาเนี่ย
ยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้อะไรเลย
โอเค
ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราให้คุณกวางเขาพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปชิวของผมต่อดีกว่า
เหมือนไอ้ลูกที่ตีไม่ได้ใช่ไหม เหมือนแบบเราคิดเยอะอะโปบอกว่าให้แบบยกแขนให้ขึ้นชันๆขึ้นชันๆเสร็จอย่าใช้แค่แขน เหวี่ยงอะไรนะ ใช้หัวไหล่อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบคิดเยอะอะเออก็เลยตีไม่โดน
เขาบอกเขาเก่งเขาบอกเขาเก่งนั่งดูตีมานานแล้วเดี๋ยวผมว่า ผมต้องโชว์ให้เด็กมันดูดีกว่าไง <laughs> โดนนะครับน้องๆ ครับตอนนี้ก็ ซ้อมได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวดูสภาพในกีฬาเราหน่อยเหนื่อยไหมครับโอเคเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปชิลที่ไหนกันต่อ โปรดติดตามช่อง New Chill Chill นะครับ หิวข้าวไหม
หิวค่ะ หิวข้าวอีกแล้ว
แต่ตอนนี้ แอลกอฮอล์มันเครื่องติด
อยากกินชาเขียว
แฮ่